ความเคลื่อนไหวกรุงเทพมหานคร วันนี้นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ประชุมหารือกับนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องการบริหารจัดการขยะและ PM สองจุดห้า ณ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยหลังจากการประชุมนายชัชชาติและนายวราวุธได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยนายวราวุธกล่าวว่าการประชุมวันนี้เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งที่กรุงเทพมหานครและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะทำร่วมกันได้ เช่น PM สองจุดห้า น้ำเสีย ขยะมูลฝอย การบริหารจัดการคาร์บอนเครดิต การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การกัดเซาะเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน พร้อมขอบคุณนายชัชชาติที่มีความรวดเร็ว อยากตั้งคณะทำงานระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดเป็นโครงการนำร่องและเห็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรมในสิ้นปีนี้ เมื่อถามถึงปัญหาฝุ่นสำหรับฝุ่นที่กทมไม่ได้ผลิตเอง จะประสานงานกระทรวงมหาดไทยเร่งทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเขตปริมณฑล ส่วนฝุ่นที่ได้รับจากประเทศทางตะวันตกจะแจ้งไปยังเลขาธิการอาเซียนเพื่อขอความร่วมมือ สำหรับปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอันดับหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งทั้งขยะน้ำเสียและ PM สองจุดห้า เป็นเรื่องที่ประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง หลายเรื่องที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ทำไปแล้ว เช่น นักสืบฝุ่น แอปพลิเคชันปลูกต้นไม้ หากร่วมมือกันจะเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็ว เพราะกทม.ทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จ จะต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย นายชัชชาติกล่าว
จริงแล้วตั้งแต่เรา หาเสียงเลือกตั้งมาเนี่ยผมว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจอันดับหนึ่งเนี่ย PM สองจุดห้า ขยะน้ำเสียเนี่ยคือสิ่งที่ประชาชนต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพมหานครแล้วก็เรามีนโยบายหลายอย่างแต่ว่าวันนี้ก็ดีใจมากหลายๆเรื่องที่ท่านท่านได้ทำไปแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนักสืบฝุ่นหาต้นตอฝุ่นเรื่องการปลูกต้นไม้ทำแอปพลิเคชันปลูกต้นไม้ผมว่าหลายๆเรื่องที่ทำเนี่ยมันสามารถจะร่วมมือกันและทำให้เกิดเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็วแต่ว่ากทมเองทำงานคนเดียวไม่มีทางสำเร็จนะถ้าเราสามารถร่วมมือกับกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ก็จะดีเพราะว่าหกเรื่องที่รัฐมนตรีพูดถึงนะคือเรื่อง PM สองจุดห้า เรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเรื่อง เอ่อ Net Zero หรือว่าเรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องพื้นที่สีเขียวแล้วก็เรื่องป่าชายเลนก็เป็นหกเรื่องต้นที่เราจะเริ่มทำงานด้วยกันโดยตั้งคณะทำงานไม่ต้องใหญ่มากแต่ว่าแต่ละอันให้มี prototype หรือมีต้นแบบ แล้วก็ให้มันเกิดผลได้รัฐมนตรีก็สั่งการว่าให้ภายใน
ภายในสิ้นปีนี้ต้องเห็นผลครับ
ภายในสิ้นปีนี้ต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมเพราะว่าหลายเรื่องเราทำได้เลยฮะเรื่องตั้งแต่เรื่อง
ครับ
PM สองจุดห้า เรื่องติดเซ็นเซอร์เรื่องทำโมเดล นะครับหรือว่าเรื่องพื้นที่สีเขียวซึ่งทางกระทรวงก็ได้ทำไปแล้วเรื่องป่าชายเลนซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะเดินไปด้วยกันได้และเห็นผลเป็นประโยชน์ประชาชนได้อย่างรวดเร็วครับ
และเมื่อถามถึงปัญหาน้ำท่วม นายชัชชาติกล่าวว่า ตอนนี้กำลังเร่งระบายน้ำในคลอง ต้องรอดูฝนอีกที ทั้งขอบคุณไปยังนายกรัฐมนตรี เนื่องจากได้ประสานงานไป และนายกได้สั่งการให้ทหารเตรียมความพร้อม สำหรับการช่วยเหลือประชาชน และลงมาทำงานแล้วบางส่วน ทั้งในเรื่องรถและอื่นๆ ซึ่งถ้าหากพวกเราทุกคนช่วยเหลือกัน เป็นเนื้อเดียวกัน จะสามารถแก้ปัญหาไปได้